สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกับเนอีกแล้วนะคะที่ช่อง โปรโมชั่น ฟอร์ด by เนนะคะ วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีๆค่ะกับ Ranger นะคะ ด้านหลังของเนนะคะ จะเป็นรุ่น XL Plus Sport นั่นเองค่ะ ราคาคันนี้นะคะ ออกรถ 29,000 บาท เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ารายละเอียดต่างๆของเรานะคะมีอะไรกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น XL Plus Sport นั่นเองค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 692,000 บาทนะคะ ราคานี้นะคะจะเป็นราคาจำหน่าย standard นะคะของเรานั่นเองค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ เป็นกระจังหน้าทรง F150 นะคะ พร้อมกับไฟ LED นะคะ เป็นทรงยาวนะคะ ทั้งหมด 3 ดวงแบบนี้นะคะ แล้วก็สกู๊ปค่ะในใส่สกู๊ปเป็นสกู๊ปอันนี้จะเป็นสกู๊ปทรงสูงนะคะ เป็นทรงแบบสไตล์แบบสวยงามนั่นเองค่ะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ด้านบนคำว่า Ranger ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใส่เป็นไฟหน้า Mustang เดี๋ยวกดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเราทำเป็นงาน custom นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ Mustang นะคะ พร้อมวงแหวน LED นะคะ วันนี้เลือกเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เป็น LED แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านในจะเป็น ตาสีแดงนั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นไฟ daytime นะคะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ไฟ Mustang 3 ขีดแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ กันชนหน้านะคะ เป็นงานพ่นสีนะคะ อันนี้จะเป็นพ่นสีดำด้านนะคะ ตัวหนังสือ FORD นะคะ เป็นสีแดงนะคะ ตัดสีดำนั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ เดิมทีรุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนั่นเองค่ะ จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS EBD ช่วยกระจายแรงเบรกนะคะ แล้วก็พร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ให้การขับขี่แบบเบาสบาย แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะใส่เป็นคิ้วล้อนะคะ เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ พร้อมหมุดนะคะ แล้วก็ใส่เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นขนาด 16 นิ้วนะคะ เป็นยาง Maxxis นะคะ 700 นะคะ ซีรีส์ของยางนะคะ ก็จะอยู่ที่ 265 นะคะ 70R 16 นั่นเองค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถัดมานะคะ สติกเกอร์ค่ะ เป็นสติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ พร้อมกับตัวหนังสือ Wildtrak เป็นสีแดง เป็นสติกเกอร์สาดโคลนนะคะ ใส่ครอบนะคะ เป็นชุดครอบเบ้ารองค่ะ เป็นเบ้ารองมือจับให้ ฟิล์มนะคะ ติดเป็นฟิล์ม AA Ceramic ฟิล์มนะคะ ขนาด 6 อันนี้จะเป็น 40-60% รอบคันนะคะ มันจะออกสีฟ้าๆนิดนึงนะคะ ใส่คิ้วกันสาดค่ะ แล้วก็ใส่เป็น ราวหลังคาค่ะ สีดำด้านให้นะคะ โปรนี้นะคะ 29,000 บาท ลูกค้าสอบถามสั่งจองเข้ามาได้เลยด่วนๆเลยนะคะรถหมดแล้วหมดเลยนะคะ ตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะคะ ใส่ ครอบถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายใส่ ครอบไฟท้ายค่ะ สีดำด้านค่ะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ด้านท้ายพร้อมกับปลายดาบนะคะ ส่วนด้านท้ายก็ใส่เป็น กันชนท้ายเหล็กค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็พร้อมห่วงโอเมก้านะคะ เป็นของ Outlander นะคะ ในสเปครุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะ ว่าเจ้าโปรนี้ 29,000 เนี่ย ภายในมีอะไรกันบ้างแทนๆนี่เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงแบบนี้ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน น่าใช้มากๆ เบาสบายนะคะ ผู้หญิงใช้ได้ดีมากๆค่ะ ส่วนจอค่ะ เป็นจอแบบ Sync 3นะคะ เป็นจอทัชสกรีน 8 นิ้ว สามารถสั่งด้วยเสียงเป็นภาษาไทย และยังสามารถเชื่อมบลูทูธรับโทรศัพท์ในรถได้ และยังมาพร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เปิดระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ หน่วยระบบนี้ก็จะโทรไปที่หน่วยนเรนทร1669 นั่นเองค่ะ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินกรณีขับรถคนเดียวนะคะ เกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ กระจกมองหลังก็ให้มาเป็นสเปคนี้นะคะ พร้อมยังมีกับที่ใส่แว่นตาให้ด้วยนะคะ นี่เลย สวยมากคุ้มมากค่ะ นี่ค่ะ ไฟ2แผนที่นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ6 สปีดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผงคอนโซลด้านในนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูปุ่มนี้กันค่ะ ปุ่มนี้ที่ติดเพิ่มจะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ ไฟเปิดตรงนี้นะคะ ในรุ่นนี้นี่ค่ะ อันนี้ปรับกระจกเป็นไฟฟ้าด้วย ไฟเลี้ยวอยู่ตรงก้านตรงนี้ เปิดฝาถังน้ำมันกดตรงนี้นะคะ แบบนี้ กดตรงนี้ได้เลยมี2ฝั่ง ค่ะ ภายในก็สวยหรู ดูดีเลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็นี่ค่ะ วันนี้ใส่เป็นผ้ายางกระดุมให้ด้วย แบบนี้ผ้ายางกระดุมเป็นสีดำค่ะ เข้ารูปนะคะ มีด้านหลังให้ด้วยค่ะ บันไดข้างเนี่ยมีติดตั้งมากับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นบันไดข้างที่แข็งแรงทนทานมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปของเนทด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเนทก็ขออนุญาตจบคลิป เจ้า Ranger XL Plus Sport คันนี้นะคะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณสถานที่สวยๆแห่งนี้ด้วยนะคะ เป็นร้านคาเฟ่เนาะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปนั่งทานกาแฟกันก่อนนะคะ คลิปนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจรถนะคะ ก็สามารถ ทักคอมเมนต์แล้วก็ โทรเข้ามาหาเนได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0839825161 เนแนบลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างลูกค้าเข้าไปคลิก ที่ลิงก์ได้เลยนะคะ ก็ทักหาเนได้ตลอดออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถได้นะคะ เพียงแค่โทรเข้ามาสอบถาม แล้วก็เตรียมเอกสารอยู่ที่บ้าน เรามีไฟแนนซ์ไปส่งถึงบ้านเลยนะคะ จัดเซ็นเอกสารที่บ้าน รถส่งให้ถึงบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ